ตอนนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นปลายเหตุไปแล้วพี่น้อง ผมได้ยินเมื่อคืนน้องๆนิสิตนักศึกษาด่าไอ้ยุทธไอ้ยุทธด่ากันเนี้ย พอนะครับน้องๆพลเอกประยุทธ์เป็นปลายเหตุ ต่อไปต้องด่าภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ อนุทินจุรินทร์ออกไปอนุทินจุรินทร์ไอ้เฮียก็ว่ากันไปถ้าสองพรรคนี้ ไม่หนุนพลเอกประยุทธ์มาตั้งแต่ต้นพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว สองพรรคนี้ถ้าไม่หนุนพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ต้นพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกแล้ว เพราะอะไรที่เขาหนุนโอ้ยมันมีเรื่องมากผมไม่จำเป็นต้องสาธยายเพราะการเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์ อุดมการณ์ประชาชนกูไม่เกี่ยว ขอได้กูได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไว้ก่อนนี่ไงที่เราจำเป็นจะต้องปฏิรูปการเมืองอย่างถูกต้องอย่างเป็นธรรม ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะมีนักการเมืองระยำไม่มีวันจบสิ้นแผ่นดินมันจะเดือดเลือดมันจะพล่าน นะครับตอนนี้ พี่น้องทัวร์ไปลงอนุทินเลยลงภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ ทัวร์ไปลงตรงนั้นแหละครับพี่น้องใครคิดได้คำอะไรก็พูดกันไปว่าต้องถอนตัวออกจากพลเอกประยุทธ์จึงจะหยุดวิกฤตได้ ต้องถอนตัวออกจากพลเอกประยุทธ์จึงจะหยุดวิกฤตได้อนุทินชาญวีรกูลท่านยังหนุ่ม อนุทินชาญวีรกูลยังอนาคตไกล จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์คนปากใต้บ้านผม อย่างไงคนใต้ก็รักคนใต้ท่านถอนตัวออกมา ผมจะเชิดชูบูชาท่านไม่ต้องเหยียบย่ำทำลายสมัยหน้าถ้าสองพรรคนี้ ไม่ถอนตัวจากพลเอกประยุทธ์และมีการสั่งฆ่าประชาชน และถ้าผมไม่ตาย ผมจะรวบรวมพี่น้องประชาชนกวาดสองพรรคนี้ทิ้งให้เกลี้ยงแผ่นดิน เพราะมันเป็นพรรคที่ทรยศต่อประชาชน นั่งทนเขาดูเหยียบนั่งทนดูประยุทธ์ เหยียบย่ำประชาชนอย่างเลือดเย็น เหมือนกับมันไม่เป็นคน เอาพูดบ้างผิดบ้างก็ยังไงล่ะครับคนขี้โมโหนี่ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ พี่น้องทัวร์ไปลงอนุทินทัวร์ไปลงประชาธิปัตย์ นะครับอย่ามาลงที่ผมนักแรง <laughs> ทัวร์นะเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาลงที่ผมมาดี นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องตั้งจุดใหม่นะครับตั้งสติกันใหม่ ไม่ต้องด่าพลเอกประยุทธ์เรียกร้องให้อนุทินประชาธิปัตย์ถอนตัวมา ทำไมพูดอย่างนี้เพราะพลเอกประยุทธ์เขาไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎร เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องโดยตรงเขาก็เลยไม่เข้าใจพี่น้องประชาชนเขาก็เลยไม่มีความสัมพันธ์ นะครับ ไม่มีหัวจิตหัวใจให้กับประชาชนเพราะเขาไม่เคยสัมผัสประชาชนขู่แต่ทหารในค่าย นะครับเขาไม่สนใจหรอกไปไล่ประยุทธ์อะแต่ถ้าเราไล่อนุทินกับ จุรินทร์พวกนี้เขาหน้าอ่อน เพราะเขาเป็นนักการเมืองเขายังจะอยู่บนถนนการเมืองอีกนานเราต้องจัดการสองคนนี้นี่คือสันติวิธีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องโพสต์ถล่มกันเข้าไป นะครับเอาให้มันรู้กันไปถ้าพี่น้องโพสต์ก็เป็นหลายแสนหลายล้านนี่แน่นอน สองพรรคนี้หวั่นไหวทิ้งพลเอกประยุทธ์แน่นอน ตอนนี้ถ้าผมดูสื่อต่างๆพยายามเสนอข่าวของพี่น้องประชาชน สื่อทีวีนะครับเมื่อก่อนไม่เสนอแต่ตอนนี้ผมดูหลายช่องเสนอในการปราบปรามพี่น้องประชาชนนี่ก็เป็นสัญญาณว่าสื่อทั้งหลายไม่เอาพลเอกประยุทธ์ แม้จะมีไอ้ไก่อู ไปคุมสื่อ ไปเป็นอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์แต่ตอนนี้สื่อเขาไม่ให้ซ้ายหันขวาหันถ้าผมนั่งวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นอย่างไงพี่น้องประชาชนก็ชนะแต่อย่าได้วู่วาม ยึดสามข้อไว้ให้ชัดๆเปล่งสามข้อดังๆ พลเอกประยุทธ์ต้องลาออก ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยุบสภา ท่องสามข้อนี้ให้ชัดๆนะครับ อ่าแล้วรับรองหลักเกณฑ์หลักการท่านชนะแน่นอน ทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้ วันที่ผมขึ้นมาจากปากใต้พี่น้องชาวปากใต้ ก็รู้อยู่แล้วนะครับรัฐบาลที่ล้มทุกครั้งนี่คนจะมาจากปากใต้เป็นกำลังหลัก แต่พอผมขึ้นมามันเงียบกริบ พี่น้องประชาชนมากระซิบกับผมว่าจอมพล นี่ถ้ากองเอานายหลวงมาเล่นอย่างนี้เราไม่ไปนะ แทบจะทุกคนพูดอย่างนี้ ผมก็รู้ชะตากรรมดีแต่ผมต้องมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องในวังนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับอย่าได้แตะต้องเอาสามข้อชัดๆและผมจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างท่าน ผมดูสถานการณ์อีกสองวันวันจันทร์ ผมและคณะทำงานจะมีแถลงการพิเศษ นะครับถ้าผมไม่ถูกจับไปตัดคอซะก่อน นะครับ เออ อย่าได้ทำลายผมนะครับท่าน ฝ่ายความมั่นคงนี่ ผมรักท่าน ไม่ได้เกลียดเลยนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้เกลียดนะครับนี่ถ้าพลเอกประยุทธ์ผมไปกราบให้ ให้ท่านลาออก นะครับ ท่านก็เป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนเราเราต้องให้อภัย นะครับบางทีคนมันมันมันอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกกันแหละ เมื่อความคิดมันมันมืดมืดมืดบอดเนี่ย นะครับมันก็ทำอะไรที่บอดบอดมืดมืด นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้อภัยอย่างเมื่อกี้นี่ ทางพัทลุงก็ส่งข้อความมา พรรคพวกผมบอกว่าจะเอาความเครียดแค้นชิงชังมาเปลี่ยนเป็นความรักไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ทั้งความรักด้วย นะครับให้มีเมตตาต่อกันอย่าอาฆาตมาร้ายกันมาก ยิ่งคนถูกเหยียดหยามเท่าไหร่เขาจะยิ่งต่อสู้มากเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็อยู่ไม่นานแล้วล่ะครับ ท่านก็หกสิบกว่าแล้วไม่นานช้าท่านก็ได้ ไปจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าท่านก็ไปตามลำพังเมื่อวานท่านก็พูดเรื่องตายว่าทุกคนตายกันได้ทุกเวลา นะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท เป็นโอกาสสร้างชาติครั้งสุดท้ายนะครับชาติจะรอดหรือวายวอด อยู่กับท่านนะครับวันนี้นี่พลเอกประยุทธ์ ท่านต้องสร้างประวัติศาสตร์ นี่ผมกล้าประกาศเลยถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกวันนี้ผมจะเอารูปพลเอกประยุทธ์มาใส่กรอบและคล้องคอ ไว้บูชา นี่เรื่องจริงนะครับเพราะมันสามารถดับอาเพศดับเหตุอาเพศร้ายของประเทศได้ทันทีถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออก ผมจะเอารูปของท่านมาเลี่ยมทอง และก็แขวนคอ เพื่อทางรอดปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทางรอดปลอดภัยของประเทศชาติ นะครับท่านพลเอกประยุทธ์ด้วยความเคารพรักยิ่งท่านลาออกเถอะครับ พี่น้องประชาชนจะให้อภัย นะครับ ท่านฟังผมดีๆถึงท่านไม่ฟังก็ลูกน้องท่านฟังตอนนี้นะว่าจอมพลมันซ่าอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยเขาประกาศพรกฉุกเฉินมันเสือกพูด ก็ผมไม่เป็นไรแล้วครับผมติดคุกก็เดี๋ยวก็ไปขอความกรุณาศาลเพราะผมไม่ได้มาบ่อนทำลายชาติโพสเพื่อให้พี่น้องไทยทั้งชาติสามัคคี นะครับมาร่วมกันสร้างประเทศชาติ นะครับพูดบ้างถูกบ้างผิดบ้างก็ว่าไปแล้วครับพี่น้องผมพอโมโหแล้วมันพูดไม่ออกเนี่ยมันมันอย่างเนี้ย นะครับเห็นพี่น้องประชาชนถูกเหยียบย่ำทำลายเมื่อคืนใจมันสั่นตึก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  โอ้ นะครับ ก็เลยเมื่อคืนมีเด็กเล็กมีสตรี นะครับ ที่โดนเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมทั้งที่ไม่มีความจำเป็นแล้วครับพูดกันดีๆก็ได้เขาไปอยู่เขาไม่มีอาวุธพี่น้องประชาชนไม่มีอาวุธ และท่านทำไมต้องใช้ความรุนแรงล่ะครับนะ นี่แหละครับต้องมาตำหนิกัน พี่น้องตำรวจก็ไม่อยากใช้ความรุนแรงแหละแต่เจ้านายมันเลว ผู้บังคับบัญชาสูงสุดนั่นแหละ มองประชาชนเป็นผักเป็นปลามองประชาชนเป็นศัตรูแล้วมันจะอยู่กันยังไงล่ะครับ ท่านต้องปรับใหม่นะครับ ปรับความคิดใหม่เลยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คนใหม่เนี่ย ท่านจะต้องตั้งต้นใหม่นะครับอย่าใช้นิสัยเก่าที่ทรราชหลายๆรุ่นเขาทำกันมามองประชาชนเป็นผักเป็นปลาไม่มีค่าทั้งที่เครื่องแบบก็ดี เงินเบี้ยเลี้ยงก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างไปจากภาษีประชาชนทั้งสิ้น แล้วท่านไม่อายตัวเองเหรอครับที่มาเหยียบย่ำทำลายประชาชนน่ะ สวรรค์เบื้องบนก็จับตาอยู่นะครับ ท่านอย่าได้เหิมเกริมประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน ไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนผมย้ำเช่นนี้ เพราะฉะนั้นท่านอย่าได้เหิมเกริมแม้จะมีอำนาจมีอาวุธมีงบประมาณในมือแต่ประชาชน รู้ดี ว่าอำนาจที่พลเอกประยุทธ์ได้มานั้นน่ะได้มาด้วยเทเลเพอุทุบาย นะครับ พรรคพลังประชา